ก็อยากทุกดี ยินทั้งน้ำตา ส่งทางให้อ้ายไป ตามคำจากวันนี้ น้องมีหน้าที่ต้องทน
ขอเพลงอีกทีละเปรี้ยว
มีเบิด สีก่อน
มีเบิดสิริพรเท่านั้น
โอ้ฮักบ่ฮักฮักอ้ายสิริพร มันก็มีเบิดเนาะมันมีไม่นอก มันมีไม่นอก
ขึ้นบ้านใหม่อัน คอยอันก็เลยจัดหนักแม่เปรี้ยวจัดหนัก
หมอนว่ามีหมอลำบ่บ่ว่า
อกหักบ่ฮักอ้ายสิริพร
กูนี่ล่ะไปลำไปหลุดของน่ะไอ้คันหมอลำบ่มี
รูดน้ำไผ่ล่ะ
ไม่ผิด
ฝากวัดไว้น้ำเขาเลยบ่
นะ
เอาบัตรไว้น้ำเขาเลยบ่
ไปหลุดเรามือขึ้นบ้าน ตาม
หมวยเปิดเถอะเพลงน่ะ
แม่งที่เกิด
อกหักบ่ฮักอ้าย สิริพร แม่ว่า
โอ้ยผู้เฒ่ากับหลานตายายกับหลาน
อ๋อนี่ดิอกหักบ่ฮักอ้าย
แม่งที่เกิด แม่นบ่
บ่ต้องนั่น
ตายใหญ่ตายใหญ่
มึงบ่ร้องบ่ได้บ่เพลง
แม่นี่เรียกเขาได้
ร้องบ่ได้บ่
เอาเพลงไหนล่ะ เพลงไหนบ้าง
มันบ่ดักนี่ดักหยังที่เก็บนี่ล่ะ บอกที่เก็บเก็บ
ขณะนี้แม่เปรี้ยวขอเพลงบ่ได้ดังใจแล้ว
สิริพรนี่อกหักบ่ฮักอ้าย
แม่ยังเจ็บ ว่ามันเป็นก็อีเมียมันบ่
เวลาอกหักบ่ฮักอ้าย
หลานตายายกับหลาน
สิริพร
มันแม่ที่เดียวที่สุด
บ่ก็บ่ฮู้กันแล้วก็ว่าบ่ฮู้ชื่อเพลง
เรียกเรียกหาหาที่
เพลงหลาย
ยุ่งก็เบิ่งไปหยัง หน้าต่างบ่ทันปิด
เขานอนอยู่ โอ้ นี่ก็อกหักบ่ฮักอ้ายเลย
เขาเอาไปแพร่ภาพสดหม้องใดเขียนเจ็บ เก็บ เฮาแพร่ภาพสด เฮาไปใส่ ตัวนี้ถ่ายวิดีโอ